ท่านเคยสงสัยหรือไม่ว่า เหตุใดบางคนจึงได้รับการยอมรับนับถืออย่างสูง ทั้งที่มิได้ป่าวประกาศความสามารถของตนเองเลยแม้แต่น้อย เปรียบดังขุนเขาที่สงบนิ่ง แต่กลับยืนตระหง่านอยู่เหนือสรรพสิ่ง พลังที่แท้จริงมิได้เกิดจากการโฆษณาชวนเชื่อ แต่เกิดจากการกระทำที่สะท้อนคุณค่าอย่างแท้จริง ชาวจีนโบราณกล่าวไว้ว่า ผู้ที่เข้าใจธรรมชาติไม่จำเป็นต้องเปล่งเสียง ความโดดเด่นที่ยั่งยืนมิใช่สิ่งที่เราพยายามฉาบทาบนตัวเรา แต่เป็นสิ่งที่ถูกสะท้อนออกมาจากแก่นแท้ภายใน ท่านจะสร้างความโดดเด่นเช่นไร โดยที่ยังคงความสง่างาม และไม่ตกเป็นเป้าสายตาของความอิจฉาริษยา นี่คือศิลปะแห่งการเป็นผู้นำที่แท้จริง ย้อนกลับไปในยุคสามก๊ก โจโฉเองก็เป็นผู้หนึ่งที่เข้าใจหลักการนี้ดี เขาไม่ได้โอ้อวดความสามารถของตนเองตั้งแต่แรกเริ่ม แต่กลับค่อยๆ สร้างฐานอำนาจและบารมีจากผลงานที่ประจักษ์แก่สายตาคนทั่วไป การเคลื่อนไหวที่เงียบสงบ แต่เปี่ยมด้วยพลัง เปรียบดังมังกรหลับใหลที่รอวันตื่นขึ้นมาผงาด การแสดงความสามารถอย่างเปิดเผยมากเกินไป อาจนำมาซึ่งภัยพิบัติ ความอิจฉาริษยาจากผู้ที่ไม่ประสงค์ดี จะถาโถมเข้ามาไม่ขาดสาย จำไว้ว่า พลังที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศให้โลกรู้ การกระทำที่เงียบสงบแต่เปี่ยมด้วยประสิทธิภาพ คือสิ่งที่สร้างความแตกต่าง หากต้องการสร้างความโดดเด่นโดยไม่โอ้อวด สิ่งแรกที่ต้องทำคือการมุ่งเน้นพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ เปรียบเสมือนการลับคมดาบให้แหลมคมอยู่เสมอ ไม่ใช่เพื่ออวดอ้าง แต่เพื่อพร้อมสำหรับการต่อสู้ทุกเมื่อ การเรียนรู้สิ่งใหม่ การฝึกฝนทักษะ การขยายขอบเขตความรู้ความเข้าใจ เป็นการลงทุนที่ไม่เคยสูญเปล่า จงเป็นผู้ที่กระหายในการเรียนรู้ เหมือนกับแม่น้ำที่ไม่เคยหยุดไหล การเติมเต็มความรู้และประสบการณ์ คือรากฐานสำคัญของการเป็นผู้ที่โดดเด่นอย่างแท้จริง เมื่อท่านมีคุณสมบัติที่แข็งแกร่งพอ ความโดดเด่นจะฉายแสงออกมาเองโดยธรรมชาติ การสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยม คือหัวใจสำคัญของการสร้างความโดดเด่นโดยไม่โอ้อวด เปรียบดังต้นไม้ใหญ่ที่ออกดอก ออกผล ผลผลิตที่งดงามย่อมเป็นประจักษ์พยานถึงความสมบูรณ์แข็งแรงของต้นไม้ การพูดมากไร้สาระไม่อาจเทียบเท่าการกระทำที่หนักแน่นและเห็นผล จงทุ่มเทแรงกายแรงใจ สร้างสรรค์สิ่งที่มีคุณค่า สร้างสรรค์ผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถที่แท้จริงของท่าน เมื่อผลงานปรากฏชัดเจน ทุกคนย่อมประจักษ์ถึงความสามารถนั้นได้ด้วยตนเอง ไม่ต้องเสียเวลาไปกับการอธิบายหรือพยายามพิสูจน์ตนเอง ความนอบน้อมถ่อมตนเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์สำคัญที่จะช่วยให้ท่านโดดเด่นอย่างสง่างาม เปรียบเสมือนยอดเขาที่ยิ่งสูง ยิ่งต้องมีเมฆหมอกปกคลุม การแสดงความโอ้อวดมักนำมาซึ่งความเกลียดชังและความหมั่นไส้ แต่การแสดงความถ่อมตน แม้จะมีความสามารถล้นเหลือ ย่อมนำมาซึ่งความเคารพนับถือจากผู้อื่น ดังคำกล่าวที่ว่า ผู้ที่รู้จริงย่อมไม่โอ้อวด จงเรียนรู้ที่จะใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นเกราะกำบัง เพื่อให้ท่านสามารถก้าวเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ปราศจากศัตรูที่ไม่จำเป็น การสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ดี เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม เปรียบเสมือนการสร้างสะพานเชื่อมโยงจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ส่วนตนเพียงอย่างเดียว แต่เพื่อสร้างการเกื้อกูลและสนับสนุนซึ่งกันและกัน จงสร้างความสัมพันธ์บนพื้นฐานของความจริงใจและความช่วยเหลือ ผู้ที่ท่านรู้จักและผูกมิตรด้วย จะเป็นกำลังสำคัญในการผลักดันให้ท่านก้าวไปสู่จุดสูงสุด ความโดดเด่นมิได้เกิดจากตัวท่านเพียงลำพัง แต่เกิดจากพลังของเครือข่ายที่ท่านสร้างขึ้น จงเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ฟังที่ดี เปรียบเสมือนบ่อน้ำที่ยิ่งลึก ยิ่งเก็บกักน้ำได้มาก การฟังผู้อื่นอย่างตั้งใจ ไม่เพียงแต่ทำให้ท่านได้รับข้อมูลและความรู้เพิ่มเติม แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความเคารพและความใส่ใจ การเป็นผู้ฟังที่ดีจะทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่า และพร้อมที่จะเปิดใจแบ่งปันสิ่งต่างๆ ให้กับท่านมากขึ้น ความสามารถในการฟังเป็นหนึ่งในคุณสมบัติสำคัญของผู้นำที่แท้จริง และเป็นสิ่งที่จะช่วยให้ท่านโดดเด่นในสายตาผู้อื่นได้อย่างเป็นธรรมชาติ การรู้จักกาลเทศะคือสิ่งที่แยกแยะระหว่างผู้ที่ฉลาดและผู้ที่ไร้สติ เปรียบเสมือนน้ำที่ไหลไปตามทางที่เหมาะสม การแสดงความสามารถในเวลาและสถานที่ที่เหมาะสมย่อมได้รับการยอมรับ แต่การแสดงความโอ้อวดในเวลาที่ไม่ควรย่อมนำมาซึ่งความเสียหาย จงเป็นผู้ที่รู้จักสังเกตสถานการณ์ รู้จักอ่านใจคน และรู้จักเลือกจังหวะที่เหมาะสมในการแสดงศักยภาพของตนเอง ความเข้าใจในกาลเทศะจะช่วยให้ท่านสามารถสร้างความโดดเด่นได้อย่างชาญฉลาดและมีประสิทธิภาพ ความซื่อสัตย์สุจริต เป็นคุณสมบัติพื้นฐานที่สำคัญที่สุด เปรียบเสมือนรากแก้วของต้นไม้ที่ยึดลำต้นให้มั่นคง การสร้างความโดดเด่นบนพื้นฐานของความซื่อสัตย์ย่อมนำมาซึ่งความไว้วางใจและความเชื่อมั่นจากผู้อื่น การโกหกหรือการหลอกลวงอาจสร้างความสำเร็จได้ในระยะสั้น แต่ย่อมพังทลายลงในที่สุด จงเป็นผู้ที่รักษาคำพูด มีความจริงใจ และยึดมั่นในหลักการที่ถูกต้อง ความซื่อสัตย์ของท่านจะเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านโดดเด่น และเป็นที่ยอมรับอย่างยั่งยืน การเรียนรู้ที่จะยอมรับความผิดพลาด เปรียบเสมือนการขัดเกลาเพชรให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น ไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิดพลาด แต่ผู้ที่ฉลาดคือผู้ที่เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น จงกล้าที่จะยอมรับเมื่อทำผิดพลาด และพร้อมที่จะแก้ไขปรับปรุงตนเอง การแสดงความรับผิดชอบไม่ใช่การแสดงความอ่อนแอ แต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งและวุฒิภาวะ ผู้ที่กล้าเผชิญหน้ากับความผิดพลาดของตนเอง ย่อมเป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องและนับถืออย่างแท้จริง การเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง เป็นสิ่งที่ทำให้ท่านโดดเด่นอย่างไม่มีใครเหมือน เปรียบเสมือนลายนิ้วมือของแต่ละบุคคลที่ไม่ซ้ำกัน จงค้นหาจุดแข็ง จุดอ่อน และคุณค่าภายในของตนเอง แล้วนำเสนอออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องพยายามเลียนแบบผู้อื่น เพราะนั่นจะทำให้ท่านกลายเป็นเพียงเงาของคนอื่น การเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง คือพลังที่จะดึงดูดผู้คนให้เข้ามาหาท่าน และทำให้ท่านได้รับการยอมรับในแบบที่ท่านเป็น การสร้างความโดดเด่นที่แท้จริง เริ่มต้นจากการรู้จักและยอมรับในคุณค่าของตนเอง ท่านเคยเห็นแม่น้ำที่ไม่เคยหยุดไหลหรือไม่ นั่นคือพลังของการเรียนรู้และปรับตัว จงเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตลอดเวลา อย่าหยุดนิ่งอยู่กับที่ เปรียบเสมือนสายน้ำที่ไหลเรื่อยไปไม่มีที่สิ้นสุด การปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ คือกุญแจสำคัญสู่ความอยู่รอดและความสำเร็จ จงเป็นผู้ที่พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ และพร้อมที่จะพัฒนาตนเองให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ความโดดเด่นที่ยั่งยืนเกิดขึ้นจากการไม่หยุดที่จะเรียนรู้และพัฒนาตนเองตลอดเวลา